โหสบายวะเนี่ยสนุกชะมัดเลย บินได้ด้วย
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive.
โอเคก็ต้องกราบสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับโอแคสเกมมิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะมา cast เซิร์ฟ Ghost ครับนะครับ ก็ดังพอสมควรแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ ผมก็ ผมก็ได้มีแคนแล้วนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวนะฮะก็โอเคก็จะมา cast เซิร์ฟนี้กันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือหัวหน้ากิลด์ของผมเองนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ ดีครับ ก็นะฮะโหลดก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องมารีวิวตรงนี้ก่อนเลย ก็คือสวนของต้นไม้นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไอ้นี่เดี๋ยวเข้าก็จะมารีวิวรีวิวนะครับก็คือสวนของต้นไม้นั่นเองนะครับ จะรีวิวสิ่งสำคัญก็คือคือ ตรงนี้เลยขาดไม่ได้ครับ ครับ ตอนนี้บินได้ บินสิบินสิบิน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 นั่นไงครับ นะฮะถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็นะฮะก็มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็เซิร์ฟที่ทำขึ้นที่เมือง ต่อมานะครับก็จะมีอยู่ที่จุดการ enchant มอนนั่นเองนะได้เลยได้เลยนี่ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด enchant นั่นเองนะครับ enchant ทุกอย่างเลย enchant ทุกอย่างเลยนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น enchant ไฟตรงนี้ก็จะเป็น enchant ต้นไม้นี่เลย enchant ไฟนะครับ แค่คลิกเข้าไปที่ตัวคนเท่านั้นนะครับ ก็สามารถแบบ enchant ได้เลยนะครับก็นะฮะก็รู้สึกว่าผมไม่ผลิตแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะและสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับกับนะครับนะครับว่าจะมารีวิวหรือว่าจะมาเล่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชอบให้กดไลค์แชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับอู้